ได้เวลารวมพลังคนท้องถิ่น เลือกทีมพลังใหม่ชลบุรี เบอร์2สุขสันต์มิตรสาจันทร์สันกาเบอร์2ลุยงานจริง ผลงานเด่น พร้อมเดินหน้า สร้างชลบุรีโฉมใหม่ ภายใต้วิสัยทัศน์ พลังใหม่ชลบุรี ร่วมสร้างพลังใหม่ด้วยกันอำเภอศรีราชา เขต2ต้องเดินหน้า โปรดเลือกเบอร์2เบอร์2เลือกสุขสันต์มิตรสาจันทร์สันเข้ามาเป็นสอบจ.สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี กาเบอร์2เบอร์2เราทำงานเป็นทีม ประสานงานจริง ทำงานไว ใส่ใจทุกปัญหาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพ่อแม่พี่น้องทุกคน ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเท่าเทียมให้กับสังคม พัฒนาอย่างเป็นระบบ เศรษฐกิจจะดี เริ่มต้นที่ท้องถิ่น เข้าคูหา กาเบอร์2บัตรสอบจ.กาเบอร์2เลือกสุขสันต์มิตรสาจันทร์สันกาเบอร์2ทีมพลังใหม่ชลบุรี
รวมพลังทั้งชีวิตและหัวใจ อุดมการณ์ที่ตั้งใจทุ่มเทหมดหัวใจ รวมพลังและสร้างขึ้นใหม่ด้วยกัน
สร้างชลบุรีใหม่เท่ากันทุกคน เลือกทีมพลังใหม่ เลือกสุขสันต์มิตรสาจันทร์สันกาเบอร์2พ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลหนองขาม หมู่1 2 3 4 9 10 ในเขตเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์เขตอบต.หนองขาม หมู่6 7 8 11 ตำบลเขาคันทรง หมู่1 2 3 6 8 9 10 ในเขตเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ตำบลสุรศักดิ์เฉพาะหมู่ที่ 6 โปรดเลือกเบอร์2เบอร์2เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ เลือกสอบจ.กาเบอร์2เบอร์2มาร่วมขับเคลื่อนชุมชนของเรา อำเภอของเราไปด้วยกัน ทุกคะแนนเสียงของพ่อแม่พี่น้องมีค่า อายุครบ 18 ปีขึ้นไป ออกมาใช้สิทธิ์ในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เลือกทีมพลังใหม่ที่พร้อมพัฒนาบ้านเราอย่างจริงจัง กาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เลือกสุขสันต์มิตรสาจันทร์สันเข้ามาเป็นสอบจ.สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เขต 2 อำเภอศรีราชา เข้าคูหากาเบอร์2บัตรสอบจ.กาเบอร์2 New Power ชลบุรี พลังใหม่ชลบุรี ร่วมสร้างพลังใหม่ด้วยกัน
คือพลังแห่งความหวังคือพลังแห่งเปลี่ยนแปลงคือพลังของเราทุกคน รวมพลังทั้งชีวิตและหัวใจ อุดมการณ์ที่ตั้งใจทุ่มเทหมดหัวใจ รวมพลังและสร้างขึ้นใหม่ด้วยกัน